เมื่อปล่อยลูกบอลมวล สองร้อย กรัม ที่ความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร ลงบนพื้นราบ ปรากฏว่าหลังจากลูกบอลกระทบพื้นเป็นเวลา ศูนย์จุดศูนย์หก วินาที ลูกบอลก็กระดอนกลับขึ้นตามแนวดิ่ง วัดระยะสูงสุด แปดสิบ เซนติเมตร จงหาแรงที่พื้นกระทำต่อลูกบอล เรามา เรามาดูวิธีทำโจทย์ข้อนี้กันนะครับก่อนอื่นในการทำโจทย์ข้อนี้ เราต้องวาดรูปก่อนเพื่อง่ายในการทำนะครับ เริ่มจากโจทย์บอกว่าปล่อยลูกบอลมวล สองร้อย กรัม ที่ความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร เราก็จะแปลง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร ให้เป็นเมตรก่อน ด้วยการคูณ สิบกำลังลบสาม สิบกำลังลบสองนะครับ เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า เมตร เนื่องจากการทำโจทย์เราต้องใช้เป็นหน่วย เอส ไอ เราจึงต้องแปลงเป็นเมตรก่อน ได้ หนึ่งจุดสองห้า เมตรนะครับ เราจะได้ว่าที่ แปดสิบ เซนติเมตร เนี่ย เราก็ต้องแปลงเหมือนกัน คูณ สิบกำลังลบสอง จะกลายเป็น ศูนย์จุดแปด เมตร ทีนี้เราก็มาวาดรูปนะครับ เพื่อจะได้ดูง่ายว่าเราจะทำโจทย์ได้อย่างไร ตอนแรกจะมีลูกบอลปล่อยลงมา จากความสูง ตรงนี้ หนึ่งจุดสองห้า เมตร โดยลูกบอลความเร็วเริ่มแรกจะต้องเพราะปล่อยทำให้ความเร็วต้นเป็นศูนย์ อยู่เท่ากับศูนย์ และตรงนี้ก่อนกระทบพื้นจะมีความเร็วเท่ากับ วี หนึ่ง หลังจากกระทบพื้นเราจะมาดูตรงนี้นะครับ มันจะกระเด้งออกไปด้วยความเร็ว วี สอง และจากโจทย์กำหนดมันจะขึ้นไปได้สูงสุด สูงสุดที่ ศูนย์จุดแปด เมตร ที่สูงสุดแสดงว่าความเร็วตรงนี้เป็นความเร็วปลายจะเท่ากับศูนย์แล้ว ถึงจะได้ขึ้นไปที่สูงสุด พอเราวาดแผนผังจากที่โจทย์กำหนดมาให้เราก็จะเป็นการง่ายขึ้นในการทำโจทย์นะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำโจทย์เลย โดยเรากำหนดให้ทิศขึ้นเป็นบวก เพื่อง่ายต่อการทำโจทย์ครับ โดยข้อนี้เราจะใช้สูตรการเคลื่อนที่แนวตรงขึ้นมาช่วย ก็คือสูตรที่ว่า v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง g s โดยที่ v คือความเร็วปลาย u คือความเร็วต้น g คือค่าแรงโน้มถ่วง s คือระยะทาง มาดูที่ขาลงกันก่อน ขาลง ขาที่ลงจากตรงนี้มาตรงนี้จะได้ว่า v ก็คือความเร็วปลายของขาลง ก็คือ v หนึ่ง u ก็คือความเร็วต้นของขาลงก็คือ u เท่ากับศูนย์ระยะทาง s ของขาลงคือ หนึ่งจุดสองห้า เราก็สามารถแก้สมการเพื่อหาค่า v หนึ่ง ออกมาได้นะครับ v หนึ่ง ตรงนี้ จะเขียนสมการได้ว่า v หนึ่ง กำลังสองเท่ากับ ศูนย์กำลังสองบวก สอง g คูณกับ หนึ่งจุดสองห้า แก้สมการออกมาจะได้ v หนึ่ง กำลังสองเท่ากับ ศูนย์บวกสองคูณสิบคูณหนึ่งจุดสองห้า จะได้ v หนึ่ง กำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า จะได้ v หนึ่ง เท่ากับ ห้า ตรงนี้เรามารู้ทีหลังนะครับว่า v หนึ่ง จากการแก้สมการของเรา เราได้ออกมาเป็น v หนึ่ง เท่ากับ ห้า ต่อไปเราจะมาดูที่ขาลงกันครับโทษครับ เราจะมาดูกันที่ขาขึ้น ขาขึ้นนะครับ วัตถุจะขึ้นด้วยความเร็ว v สอง ก็คือความเร็วต้นของขาขึ้น และไปสุดที่ความเร็วปลาย v เท่ากับศูนย์ โดยระยะทาง ศูนย์จุดแปด เมตร จากสูตร v กำลังสอง เท่ากับ u กำลังสอง บวก สอง a s เราจะได้ว่า ขาขึ้นนะครับ ความเร็วปลาย v สูงสุดตอนสุดท้ายเท่ากับศูนย์ ศูนย์กำลังสอง u ก็คือความเร็วต้นของขาขึ้นก็คือ v สอง ก็เท่ากับ v สองกำลังสองบวกสอง a ในที่นี้คือค่า gravity ก็คือสิบนะครับ s ก็คือระยะทางที่ขึ้นไปได้ก็คือ ศูนย์จุดแปด เราจะแก้สมการออกมาหาค่า v สอง ได้นะครับ v สองกำลังสองเท่ากับ ยี่สิบ คูณ ศูนย์จุดแปด จะได้ v สอง เท่ากับ สี่ นะครับ พอ v สอง เท่ากับ สี่ เราก็จะมาดูที่ลูกบอลกันนะครับ ลูกบอลจะมีแรงอะไรกระทำอยู่บ้าง เราจะเขียน free body diagram ดู จะมีแรง N กับแรง เอ็ม จี โดยเรากำหนดให้ทิศขึ้นเป็นบวก แบบนี้ เราจากสูตรเรื่องโมเมนตัมเราจะได้ว่า ซิกมา F คูณ T เท่ากับ M คูณกับ V ลบ U จากเมื่อกี้นะครับเราจะได้ v หนึ่ง เท่ากับห้าและ v สอง เท่ากับสี่ใช่ไหมครับ ในที่นี้ v หนึ่ง จะเป็นความเร็วต้น u เพราะว่าเป็นระหว่างเปลี่ยนจากเปลี่ยนด้านจากชนกลายเป็นกระเด้งขึ้นนะครับ v หนึ่ง จะกลายเป็นความเร็วต้น u ส่วน v สอง จะเป็นความเร็วปลาย v เราจะสามารถมาแทนในสูตรนี้ได้จะได้ว่าซิกมา F คือผลรวมของแรงลัพธ์ทั้งหมดโดยเรากำหนดให้ขึ้นเป็นบวก เราจะได้ว่าซิกมา F คือ N ลบ เอ็ม จี คูณ T ก็คือเวลาเท่ากับ M คูณกับ V ลบ U ในที่นี้ จะได้ว่าเท่ากับ n ลบ mg คือ สองร้อย แต่ต้องหาร หนึ่งพัน เนื่องจากโจทย์กำหนดมาให้เป็นกรัม เราต้องทำให้เป็นกิโลกรัมในสูตรในหน่วย เอส ไอ เพื่อแทนในสมการได้ คูณกับ g ก็คือ สิบ คูณกับเวลาที่โจทย์กำหนดมาให้คือ ศูนย์จุดศูนย์หก วินาที เท่ากับ m มวลก็คือ สองร้อย กรัม แต่ต้องทำเป็นกิโลกรัมก่อน ก็ต้องเอาหารด้วย หนึ่งพัน คูณกับ v ลบ u v ในที่นี้ก็คือความเร็วปลายตอนกระเด้งจะเป็น v สอง ก็คือเท่ากับ สี่ และ u เป็นความเร็วต้น v หนึ่ง เท่ากับ ห้า แต่เนื่องจากที่ตรงข้าม แต่เรากำหนดให้ทิศขึ้นเป็นบวก เราจึงแทนออกมาเป็น สี่ ลบกับลบห้า จะได้ว่า n ลบ สอง คูณ ศูนย์จุดศูนย์หก เท่ากับ สองร้อย หาร หนึ่งพัน คูณกับ สี่ ลบ ลบห้า กลายเป็น สี่ บวก ห้า จะได้เป็น n ลบสอง คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์หก เท่ากับ สอง หาร สิบ คูณกับ เก้า n จะเท่ากับ สอง หาร สิบ คูณ เก้า หาร ศูนย์จุดศูนย์หก บวก สอง คิดเลขออกมาจะได้ n เท่ากับ สามสิบสอง นิวตัน เราสามารถหาแรงที่พื้นกระทำต่อวัตถุได้คือ สามสิบสอง นิวตันครับ เราจะมาทวนวิธีทำโจทย์ข้อนี้กันอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยตอนแรกโจทย์บอกคือ เมื่อปล่อยลูกบอลมวล สองร้อย กรัม ที่ความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร ลงบนพื้นราบ ปรากฏว่าหลังจากลูกบอลกระทบพื้น เป็นเวลา ศูนย์จุดศูนย์หก วินาที ลูกบอลที่กระดอนกลับขึ้นตามแนวดิ่ง วัดระยะสูงสุดได้ แปดสิบ เซนติเมตร จงหาแรงที่พื้นกระทำต่อลูกบอล ข้อนี้นะครับ เราจะวาดภาพก่อนเพื่อให้ง่ายในการแก้โจทย์ แต่ก่อนอื่นเราต้องแปลง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร ให้เป็นเมตรก่อน โดยการคูณ สิบกำลังลบสอง เพื่อจะได้แทนในสูตรได้ เพราะสูตรต้องใช้เป็นหน่วย เอส ไอ ครับ ก็คือหน่วยเมตร หนึ่งร้อยสิบห้า คูณ สิบกำลังลบสอง จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า เมตร แปดสิบ เซนติเมตร คูณ สิบกำลังลบสอง จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดแปด เมตรครับ ทีนี้เราก็มาวาดภาพโจทย์เพื่อให้ง่ายต่อการแก้ โดยโจทย์กำหนดว่าปล่อยลูกบอลมวล สองร้อย กรัม จากที่ความสูง หนึ่งจุดสองห้า เมตร ลงมาปุ๊บ โจทย์ตรงนี้ก็จะมีความเร็ว วี หนึ่ง ก่อนกระทบกำแพง หลังจากนั้นก่อนขึ้นไปก็จะมีความเร็ว วี สอง ส่งให้วัตถุขึ้นไป เด้งกลับขึ้นไปที่สูงสุดที่ ศูนย์จุดแปด เมตร ซึ่งจะสูงสุดได้ ศูนย์จุดแปด เมตร แสดงว่าความเร็วตรงนั้นต้องเป็นศูนย์ โดยเรากำหนดให้ทิศขึ้นเป็นบวกนะครับ เราก็จะมาแทนค่าในสูตรได้ โดยเรามาดูที่ขาลงก่อน โดยเราจะใช้สูตรการเคลื่อนที่แนวตรงก็คือ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง จี เอส ขาลง ขาลงนะครับ วี หนึ่ง เท่ากับ ห้า เป็นความเร็วปลาย u เท่ากับ ศูนย์ เป็นความเร็วต้น เราจะได้ว่า วี หนึ่ง กำลังสองเท่ากับ ศูนย์ กำลังสองบวก สอง จี คูณ หนึ่งจุดสองห้า วี หนึ่ง กำลังสองเท่ากับ ศูนย์ บวก สอง g ในที่นี้คือ สิบ หนึ่งจุดสองห้า คือ s นะครับ จะได้ว่า วี หนึ่ง กำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า จะได้ว่า วี หนึ่ง เท่ากับ ห้า ซึ่งก็คือค่าที่เรามาใส่ตอนหลังนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูที่ขาขึ้นเพื่อหาค่า วี สอง ขาขึ้นจะได้สูตรเหมือนสูตรเดียวกัน v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง จี เอส จะได้ว่า ศูนย์กำลังสองเท่ากับ v สองกำลังสองบวก สอง คูณ สิบ คูณ ศูนย์จุดแปด แก้ออกมาได้เป็น v สองกำลังสองเท่ากับ สิบหก วี สองกำลังสองเท่ากับ รูทสิบหก จะได้ว่า วี สองเท่ากับ สี่ พอ วี สอง เท่ากับ สี่ เราจะมาดูการหาค่ากันนะครับว่าเราจะหาค่าแรงปฏิกิริยาได้อย่างไร ที่ทำต่อลูกบอล เราก็จะเขียน free body diagram ของลูกบอลก่อน โดยจะมีแรง N ปฏิกิริยาทำกับแรงโน้มถ่วงที่ดึงลูกบอลลงไปนะครับ เลยเราจะกำหนดให้ทิศขึ้นเป็นบวกเพื่อง่ายต่อการคำนวณ และเราก็ใช้สูตรของโมเมนตัมในการหานะครับ สูตรคือ ซิกมา F คูณ T เท่ากับ M คูณ V ลบ U โดยซิกมา F คือผลรวมของแรงลัพธ์ทั้งหมด T คือเวลา M คือมวล V คือความเร็วปลาย และ U คือความเร็วต้นครับ โดยซิกมา F ผลรวมแรงลัพธ์ทั้งหมดจะดูจากรูปเรากำหนดที่ขึ้นเป็นบวก เพราะฉะนั้นจะได้เป็น n ลบ mg คูณกับ t เท่ากับ m คูณ v ลบ u จะได้ว่า n ลบ m ก็คือ สองร้อย แต่เนื่องจากเป็นเขาให้มาเป็นกรัม เราต้องทำเป็นกิโลกรัม ต้องหารด้วย หนึ่งพัน เพื่อให้เป็นกิโลกรัม ให้อยู่ในหน่วย เอส ไอ ถึงสามารถแทนสูตรได้ G ก็คือ สิบ คูณกับเวลาที่เขาให้มา ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หก วินาที เท่ากับ สองร้อย หาร หนึ่งพัน ก็คือมวล ต้องหาร หนึ่งพัน ก็เพราะว่าเขากำหนดให้มาเป็น สองร้อย กรัม เราต้องแปลงให้เป็นกิโลกรัม ก็ต้องหาร หนึ่งพัน คูณกับ v v ในที่นี้คือความเร็วปลายระหว่างกระทบพื้น ความเร็วปลายระหว่างกระทบพื้นคือความเร็วที่จะเด้งขึ้นมาก็คือ วี สอง จะเท่ากับ สี่ เนื่องจากเรากำหนดให้ที่ขึ้นเป็นบวก ส่วน u u ก็คือความเร็ว ความเร็วต้นก็คือ ตอนกระทบพื้นจะได้ความเร็วต้นคือ วี หนึ่ง เท่ากับ ห้า แต่ทิศทางตรงข้ามกับ วี สอง และเป็นทิศทางลง แต่เรากำหนดให้ทิศขึ้นเป็นบวก เพราะฉะนั้นจะได้ ห้า เป็นติดลบ เราจะได้ว่า v ลบ u คือ สี่ ลบลบ ห้า จะได้เป็น n ลบสอง คูณ ศูนย์จุดศูนย์หก เท่ากับ สองร้อย หาร หนึ่งพัน คูณกับ สี่ ลบลบห้า กลายเป็นบวก ห้า และจะได้ว่า n ลบสอง คูณ ศูนย์จุดศูนย์หก เท่ากับ สอง ส่วน สิบ คูณ เก้า จะได้ว่า n เท่ากับ สอง ส่วน สิบ คูณ เก้า ส่วน ศูนย์จุดศูนย์หก บวกกับ สอง คิดผลลัพธ์ออกมาสุดท้ายจะได้ว่า n เท่ากับ สามสิบสอง นิวตัน พอ n ได้ สามสิบสอง นิวตัน เราก็สามารถตอบได้ว่า แรงที่พื้นกระทำต่อลูกบอลมีค่า สามสิบสอง นิวตัน ครับ